ครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ เป็นอีกคลิปหนึ่งที่พาพี่ๆเพื่อนๆมาชม คลิป พระรอดนะครับ นี่พุทธศิลป์พระรอดเอาพูดแบบง่ายๆ พามาชมพุทธศิลป์พระรอดนะครับ วันนี้มี3องค์ จะมีกุอุโมงค์นะครับ นี่กุอุโมงค์สององค์นะ อันนี้เป็นแบบว่าเนื้อเป็นหินไปแล้วนะครับ สององค์นี้เป็นหินไปแล้ว กลายเป็นหินแล้วนะ แกร่งมาก กรีดกระจกได้นะ ส่วนองค์นี้นะครับ องค์นี้ยังนะครับ องค์นี้ยังไม่ถึงนะครับ แต่ว่าพุทธศิลป์องค์นี้ก็ลึกซึ้ง ลึกซึ้งจริง เป็นพระองค์เล็กที่สวยมากนะครับ พระองค์นี้ก็สวยมากๆ ซึ่งผมคิดว่าองค์นี้ยังไม่ถึงยุคนะ น่าจะ ไม่ทัน พิมพ์กุอุโมงค์นะ อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่ทั้ง3พิมพ์นะครับพี่ๆ ก็มาชม กุอุโมงค์ก่อนเลยนะครับ นี่พระรอดกุอุโมงค์ จะสวยมากๆเลยนะ นี่องค์นี้ผมจะเอาองค์สวยให้ดูเลย นี่ครับพี่ๆ ดูความแกร่งนะ ดู อันนี้ไม่ใช่ว่า มา อวดรู้นะครับ แต่ว่า พระอยู่กับมือนะครับ จะว่าไม่รู้ก็ ไม่ใช่ ก็ เรื่องจริงอยู่กับตา เรื่องจริงอยู่ต่อหน้านะครับ อันนี้พูดจริง พระนี่เป็นหินไปแล้วนะครับ จะมีอะไร ซึ่งจะทำให้ ดินกลายเป็นหินเนี่ย มันยากนะครับ ซึ่งถ้าเผา ก็จะไปอีกแบบหนึ่งนะ ไม่ใช่แบบนี้ ถ้าเผา ก็จะออกแห้งๆ ไม่เงานะ แต่นี้ออกเงามากเหมือน ก็สังเกตดูโอ่งครับ ที่เป็นร้อยๆปีอะโอ่งพวก เก่าๆ ไหเก่าๆนะครับ ก็เนื้อก็ เรียบเรียงแล้วประมาณเดียวกันเลย เป็นหินลักษณะนั้นเลยนะครับ แข็งๆอย่างนั้นเลย เนี่ย พี่ๆว่าสวยไหม หดนะครับ เหี่ยว จนใบโพก็จนดูไม่ออกว่าเป็นใบโพนะ จนดูเป็นอย่างอื่นไปแล้วนะครับ อันนี้พิมพ์ใหญ่นะครับ ดูเส้นน้ำตกก็ตรงนะ ไม่มีบิดเพี้ยนนะ เขาแตกแม่พิมพ์แตกปุ๊บลงมาตรงตรงลงมาก็จะเป็นแตก3เส้นอย่างเงี้ย อันนี้เส้นเล็กๆนี่เอาเข็มทิ่มไม่แตกนะพี่ๆนะ อันเนี้ย3เส้นที่ว่า เส้นน้ำตกเนี่ย เอาปลายเข็มทิ่มไม่แตกไม่หักนะผมบอกให้ ความแกร่ง สุดๆไปเลยนะ สององค์นี้เนี่ย ผมต้องบอกว่าตอนผมได้มานะครับสององค์นี้ มีแต่สนิมนะ ขี้สนิมเต็มเลยนะ แต่ว่าผม สะกิดออกนี่ไหมตรงนี้ องค์ที่สองครับองค์ขวามือผม ยังมีแบบเหมือนเม็ดแร่ เหล็กอะไรสักอย่างติดอยู่เลยนะครับเหมือนนมนะตรงราวอก เนี่ยยังเงาๆอยู่เลยเนี่ย ซึ่งสนิมอ่ะไม่ใช่ว่า เขาเกิด แบบในกระโปะกระป๋องอะไรหรอก ถ้าเกิดในกระโปะกระป๋องอ่ะมันจะเป็นแบบ อีกแบบหนึ่งนะแต่อันนี้สนิมที่งอกออกจากเนื้อพระเลยนะ ผมสะกิดออกหมด ผมไม่ได้ถ่ายไว้ตอนที่ผมเอามาแรกๆครับ ผมสะกิดออกจนแบบนี้ครับเหมือนเงาะถอดรูปไหม สวยมากเลยสององค์เนี้ย ถ่ายรูปเผินๆลงเขาบอกว่า ไม่พูดดีกว่าครับแล้วแต่คนจะคิดเอาก็แล้วกัน เนี่ยผมขอไม่พูดกัน เนี่ยให้พี่ๆดูแบบนี้ดีกว่า เนี่ยดูความหดเหี่ยวของเขานะ พระนี่กลายเป็นหินนะ นี่ ดูครับพุทธศิลป์เขาลึกซึ้งนะเห็นว่าเป็นพระองค์เล็กๆสวยงาม และทุกอย่างแบบอ่อนช้อย สวยงามดู สัดส่วน เป๊ะเลยนะครับ ดูสัดส่วนอกเผย เนี่ย แขน เหมือน บอกไง พระสวยมากๆบรรยายไม่ถูกแล้วดูพี่ๆดูเอา นะ วันนี้ผมแกะให้ดูเลยนะครับดูแขนนะครับคมมากเลย แขนด้านซ้ายเห็นไหม ตรงแขนนะท่อนแขนบนนะ ดู เป็นคมเลยนะครับเนี่ย ถามว่าแกร่งไหมสุดยอด สุดยอดความแกร่งนะ เข็มทิ่มไม่เป็นไรนะครับ ตอนที่ผมสะกิดสนิมออกผมเอาเข็มนี่แหละ ขูดขูดเลยครับพระไม่มีเนื้อไม่มีว่าจะ เป็นรอย เข็มต่างหากที่ทู่นะ ปลายเข็มทู่เลยนะครับเนี่ย แบบ กลายเป็นปลายเข็มแบบ ทู่ไปเลย เนี่ยดูไหมนี่สวยไหมนี่ ของแท้นะครับ นี่คือ พระรอด ที่ตรง กับคำที่เขาว่าพันกว่าปีอ่ะ นี่พี่ๆดูเอา ถ้าซูมมาลึกๆก็จะประมาณนี้ ดูครับปากเหมือนปากประกัดไหม นี่ คือสุดๆแล้วนะครับอันนี้ สุดๆแล้วนะ นี่พี่ๆดูเอา สุดๆแล้วอ่ะ นี่ฮะ ดูแขนคม ดูเนื้อเขาจะเป็นแบบเนี้ย หดเหี่ยวเป็นหินแล้วอ่ะ พี่ๆดูเอาครับดูเส้นน้ำตกตรงไหม ตรงนะครับลงมาวิ่งลงมาตรง ดูเส้นฐานเส้นใต้ฐานมีครบ นะครับดู เป็นหินแล้วนะครับผมจะบอกให้ว่า สุดๆไปเลยนะพุทธศิลป์เนี่ย นี่ คือสุดๆนี่ดู ตรงหูที่เป็นตะขอคมมากๆเป็นคมเป็นสันนะครับ นะ ใบโพไม่ต้องพูดถึงยุบ หุบเหี่ยว ดูไม่ออกแล้วว่าเป็นใบโพ เหมือนกับหินย้อยหิน ขรุขระมากกว่า นี่สวยมากๆอันนี้องค์แรกนะพี่ๆดู มาชมด้านหลังนะครับ นี่ด้านหลังเห็นไหม เนื้อนี่ไม่ต่างอะไรกับหนังช้างนะครับพี่ๆเนื้อเหมือนหนังช้างเลยเนี่ยผิวพรรณ เนี่ย หินนะครับหินทั้งแท่งเลยเนี่ย สุดๆไปเลยนะ วันนี้ผมมา ซูมให้แบบจะๆกันไปเลยอะ ซูมให้แบบ ชมกันแบบหนำใจไปเลยนะครับ ดู สุดๆไปเลยนะ อันนี้องค์แรกนะครับดูมาดูองค์ที่สองกัน นี่ครับองค์ที่สองอันนี้เป็นเนื้อเขียวจะออกเทาๆนะ เนี่ยดูเส้นน้ำตกออกมาตรงลงมา เนี่ยข้างบนก็ไหลขึ้นไปพาดตรงแขนออกมาตรง เนี่ยหลังแขน เหมือนกันนะครับ นี่เป็น อะไรที่เป็นธรรมชาติ แล้วดูพุทธศิลป์นี่เก่าเก่าสุดๆซึ่งพุทธศิลป์สมัยใหม่ยากที่จะเลียนแบบได้ พระมีมิตินะ พระนี่เกิดจากคนที่เขา มีศีลคนที่เขาถือศีลนะ คนที่เขาจำศีลนะถึงทำได้ เนี่ย ผู้ที่แกะแบบแกะพิมพ์เนี่ย ต้องเป็นคนที่ถือศีลคนที่จำศีลเท่านั้นนะถึงจะทำพุทธศิลป์อย่างนี้ได้ เนี่ย ถ้าจะบอกว่าเป็น พุทธศิลป์สมัยใหม่ เครื่องมือทำได้ยาก ที่เป็นธรรมชาติแบบนี้นะ ทำได้ยาก บอกเลยว่าทำได้ยาก สุดๆไปเลยนะ เนี่ย พูดถึงแกะเหรอ เอาหินมาแกะเหรอ ผมว่าทำไม่ได้ เอาหินโบราณมาแกะ หินเก่าหินอะไรเนี่ย ยาก ทำยาก พี่ๆดูเอาครับ คมมากๆดู ใบหูดู เส้นตรงหูนะ กระดกขึ้นไป แหลมคม มีสันเป็นแท่ง เนี่ย เส้นน้ำตกก็ดูไม่ออกแล้วว่าเป็นเส้นน้ำตก เส้นแตกข้างหูก็เบลอไปแล้ว คือเกิดจากการเหี่ยวหดนะครับ เนี่ย อย่างก็เหมือนกับใบโพครับ ดูไม่ออกแล้วว่าเป็นใบโพ สวยมาก ดูด้านหลัง นี่เหมือนกันครับ เหมือนกับองค์แรก นี่ เหี่ยว หุบ แบบ พูดง่ายๆก็เหี่ยวเลยครับ เหี่ยวเลยแหละ เหี่ยวเหมือนหนังช้างอ่ะ เหมือนนั่นเลย ไม่ต้องไปเปรียบเทียบให้ยาก หนังช้างนั่นแหละ เอาง่ายๆ เนี่ย ทั้งสององค์นี้เหมือนกันเลย พี่ๆดู เนี่ย ถ้าไม่ใช่หนังช้างจะไปไหน ดู หินนะครับ หินนะครับเนี่ย ไม่ใช่ว่า เนี่ย ไม่ใช่ว่าปี2ปี 50-60 ปีทำได้ไหม ทำ ผมว่ายาก นี่ ดูด้านข้างพุทธศิลป์เขา ดูองค์นี้ชัดเลยของนะองค์ขวามือผมเนี่ย ปากเป็นปลากัดเลยเนี่ย นี่ ใครไม่เคยเห็นปลากัดก็ไม่รู้จะว่าไงนะ เนี่ย องค์นี้มีเขี้ยวด้วยนะ องค์ซ้ายเนี่ย เห็นไหม เขี้ยวด้านขวาเนี่ย ด้านขวาของริมฝีปากท่านนะเห็นไหม ดูมิติเขามีฟันมีเขี้ยว ดู แล้วเหมือนมีหนวดทศกัณฐ์ด้วย ดู เห็นไหมครับ พระมีมิติ เหมือนหนวดทศกัณฐ์อ่ะ ดูมีสององค์เลย เห็นไหมพี่ๆ เหมือนเลยอ่ะ หนวดทศกัณฐ์อ่ะ ดูสวยมากๆ แล้วองค์นี้นะครับ องค์ซ้ายมือผมเนี่ย เห็นไหม เนี่ย ตรงปลายเล็บผมเนี่ย จะมีเม็ดแร่ ตรงเนี้ย สนิมเกาะเป็นเบ้าเต็มเลยตรงเนี้ย ผมสะกิดออกหมดนะ เนี่ย คือผมสะกิดออกหมด เชื่อไหมว่าองค์พระยังอยู่เหมือนเดิม ที่หลุดคือแค่สนิมหลุดไป เพราะว่าเนื้อองค์พระเนี่ยจะแก่งกว่านะแก่งกว่าสนิม เพราะว่ามันเป็นโซนเนื้อคนละโซนกันมันก็เลยไม่ติดกัน เพียงแค่ว่าผลุดขึ้นมาแล้วก็หุ้มพระไว้แค่นั้นเอง ผมสะกิดขูดออกหมดอ่ะ เนี่ยถึงได้ วรรณะแบบนี้นะ สวยๆแบบนี้นะ พี่ๆที่มีนะครับ พระรอดกรุอุโมงค์ คราบกูนะถ้าจะให้เหมือนเดิมไม่ต้องสะกิด แต่ถ้าจะเอาออกให้ถอดรูปเป็นเงาะแบบนี้ถอดรูปจากเงาะเป็น อันนั้นแบบนี้นะ ถอดรูปเงาะนะต้องทำแบบผม สะกิดออกให้หมด แต่ก็เชื่อได้ว่าต้องงอกมาใหม่นะครับ เพราะว่านี่ผมก็รู้สึกว่าเป็นเห็บขึ้นมาแล้วอะ เป็นตุ่มเห็บขึ้นมาดำๆดำๆเห็นไหม เนี่ยองค์ด้านซ้ายนี่ก็มี ด้านขวาก็มีเนี่ยเป็นตุ่มเป็นตุ่มขึ้นมา คือเยอะมากนะครับ สององค์ผ่านไป เดี๋ยวผมพามาชมองค์นี้ องค์นี้พุทธศิลป์ยังไม่ถึงนะ เนี่ยพุทธศิลป์ยังไม่ถึงนะแต่ว่า พุทธลักษณะเหมือนกับ ที่เขาเล่นพุทธพนิชองค์เนี้ย เนี่ย ไอ้เล็กๆเหมือนหัวกวาง เห็นไหมครับผมไม่มีอะไรชี้นะต้องขออภัยด้วย จุดเล็กๆที่เหมือนหัวกวางเนี่ยแล้วจะมีเขาขึ้นเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ย เห็นไหมด้านขวาของหูองค์พระเนี่ย เหมือนกวางเหมือนอีเก้งอะไรที่เขาว่ากันเนี่ยแล้วข้างบนเนี่ย จะเหมือนกุ้งอ่ะเหมือนหนวดกุ้งมีตา ด้วยครับเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ย แล้วมีตาขึ้นเนี่ยดูใบโพ ใบโพจะมีตวัด ก้านตวัด ก้านคู่นะแล้วก็ตรงนี้มีปลายตวัด เนี่ย คือแล้วก็จะมีดาบ แบบนี้เลยนะพี่ ผมก็ไปดูเพจ ใหญ่ๆที่เขา ชี้ตำหนิตรงนู้นตรงนี้นะองค์เนี้ยมีเกือบครบเลย ดูครับดูเม็ดโพสุดท้ายนี่ เห็นไหม เป็นจุดอย่างเงี้ยเป็นตุ่มอย่างเงี้ย ตรงตามพุทธลักษณะเลย ที่เขาเล่นนะ องค์เนี้ย แต่เนื้อไม่แกร่งเท่ากับ กุอุโมงค์นะ เนี่ยดูอันนี้ดูด้านหลัง ดูด้านหลังก็เหี่ยวเหมือนกันนะครับแต่น่าจะอายุไม่ถึง กุอุโมงค์นะ เนี่ยเหี่ยวหดเหมือนกัน เนี่ยครับเม็ดแร่สีดำๆเนี่ย ก็ไม่นานนะผมว่าคิดว่านะ สนิมก็อาจจะขึ้นมาเหมือนกรุอุโมงค์อ่ะ เพราะว่ามีแร่ เหล็กอะ อยู่ในเนื้อองค์พระ องค์นี้จะเป็นดินกรองนะดินแบบละเอียดมาก ไม่เหมือนสององค์เมื่อกี้จะดินที่แบบ แล้วก็ผสมแร่อะไรจะเป็นเม็ด นี่ดูเส้นตวัดหู ดูเส้นพระศกข้างบน มีองค์นี้ติดครบเลย มีครบเลย และแขนด้านขวา จะเป็นเส้นแตกคู่ออกมานะ เนี่ย ตรงนี้โป้งขาดครบ ปากฉลามมี เส้นใต้ฐานมี เส้นน้ำตกมี แต่ผมมองว่าอันเนี้ยเส้นน้ำตกไม่ตรงนะ เนี่ย เส้นที่3ข้างล่างไม่ตรงกับเพื่อน เส้นแรกเส้นที่2ตรงกันลงมา แต่เส้นที่3จะหักโน้มไปทางด้านตัวองค์พระเยอะ เนี่ย ถ้าเปรียบเทียบนะครับ นี่นะ เปรียบเทียบเห็นไหม กรุอุโมงค์เขาจะตรงลงมาเลย ตรงลงมาแล้วก็แตก เป็นเหมือนหอกอะทิ่มลงมานะ เหมือนศาสตราวุธเป็นหอกทิ่มลงมาแล้วก็ เป็น3แท่ง เนี่ย องค์นี้จะไม่ตรง องค์นี้จะเป็นเอียงๆแบบ ไปอีกทางหนึ่ง แต่ถามว่ามีครบเหมือนกันไหมมีเหมือนกัน เนี่ย และองค์ก็จะล่ำกว่า ก็ไม่เชิงนะผมว่าก็ใกล้เคียงอยู่ แต่หันขวานี่ ตรงตาม ลักษณะที่เขาบอกเป็นสุภาษิตอะ บอกเป็นไอ เขาเรียกว่าอะไร เป็นคำบอกเล่ากล่าวขานนะ เนี่ยพระรอดหันขวาเนี่ยเขาบอก เนี่ย พระรอดจะหันขวานะ หันขวาองค์นะ ดู หันขวาไหม ทั้งสององค์หันขวาหมดเลยนี่ เห็นไหมครับ เนี่ยองค์นี้เป็นธรรมชาติมาก คือมีร่องรอยของ แม่พิมพ์ที่เป็นขรุขระมีอะไรอยู่ครบเลย เป็นอะไรที่คมด้วยธรรมชาติ สวยมาก นี่นะ ใจผมนี่ชอบทั้ง3องค์ พุทธศิลป์ใกล้เคียงกัน แตกต่างกันนิดหน่อย แต่ชอบมาก เนี่ยฮะ3องค์ โทษนะครับ อันนี้ผมบูชานะครับนี่3องค์นี้ผมบูชานะ ดอกไม้ผมไม่ได้ขาด นี่ ที่แรกผมว่าจะปล่อย ผมไม่ปล่อย ผมไม่ปล่อยผมจะเก็บ เนี่ย ใครมาจีบผมก็ไม่ให้นะนี่ เนี่ยดูพี่ๆดู สวยไหม คือสุดยอดแล้วอ่ะ 3 องค์ องค์กลางจะมีคราบ ใครบอกไม่เก่าก็เรื่องของเขานะ แต่ผมดูพุทธศิลป์เนี่ย แล้วก็การที่เขากว่าจะเป็นหินนี่ ไม่ใช่เวลาสั้นๆที่จะเป็นหินนะครับ โอ้นี่ก็เวลาผ่านมานาน เอาเป็นว่าคลิปนี้ผมก็จะขอลาพี่ๆเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะครับ ก็คลิปหน้าผมจะมีอะไรมาให้ชมนั้นก็ติดตามกันไปครับผม สำหรับคลิปนี้ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ